มึงรอดตัวไปตอนแรกกูจะควักมีดแต่กูลืมว่ากูเซ็ตข้าวไว้อยู่ ไม่งั้นมึงคอแตกแล้วมึงไส้แตกแล้วไอ้เวร
ไอเวน
อุ้ย
ลุงอีเวน
เอา เฮ้ยเอาเฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ว้า
อย่าทำน้อง
แล้วลุงด่าหนูก่อน
ไอ้นี่หนี
นะถ้ากระทืบลูกหนูนะกระทืบไอเบคอนดีกว่า
ขอโทษมา ไอเด็กเวร
ไม่ใช่เหรอ
นะกระทืบไอเบดีกว่า
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
หนูบอกแล้วหนูขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่ทันแล้ว
หนูมามีบอกให้เก็บปืนฉีดน้ำอย่ามาเล่น จริงๆมันยังไม่สนตา
เหินระเบิด ปัง
เฮ้ยรอด
เฮ้ยมึงเชื่อกู กูเชื่อว่าเพื่อนกูหาเงินคืนมาได้เว้ยกูเชื่อในตัวไอ้ไห่เพราะฉะนั้นกูจะเหลือให้มัน3 ล้าน ไอ้เหี้ยไอ้ไห่มันเป็นหัวนักธุรกิจเว้ยมึงเข้าใจป่ะ มึงดูวันๆมันทำอะไรมันเล่นแต่หุ้น หัวมันการค้าไตห่า งั้นกูขอ100 ล้านที่เหลือพวกมึงรับผิดชอบเลยโอเคนะ
นะครับนะครับ คือเราต้องรับดอกไม้รับทองอะไรอีกนะครับนะ
แล้วมันเรื่องของกูไม่ไรไอ้เฮียมันเป็นเรื่องของพวกมึง
นะคืนมาเหอะนะ
กูคืนไปแล้ว
ไอ้เดฟในตู้มีเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้หนู
นะ
เข้าสภาไหม เข้าไหม
ไม่เอาอ่ะ
นะเขาอยู่
ยากกัน
เออกูก็ไม่เอามึง
คืนแล้วนี่นะ
แล้วจะถามทำไมอะลุง
มึงรอดตัวไปตอนแรกกูจะควักมีดแต่กูลืมว่ากูเซ็ตข้าวไว้อยู่ ไม่งั้นมึงคอแตกแล้วมึงไส้แตกแล้วไอ้เวร
ไอเวน
อุ้ย
ลุงอีเวน
เอา เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอเค
จุ๊บจุ๊บ
นะครับอยู่ข้างในครับนะอยู่ข้างในครับนะอยู่ข้างในครับอ่ะแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ว้า
อย่าทำน้อง
แล้วลุงด่าหนูก่อน
ไอ้นี่หนี เรียบร้อย
ใครอุ้มนางได้ก็เถอะ
ดูนะ
กูถามมึงจริงมึงคลอดหรือมึงขี้เฮียลูกจะเยอะเฮียนักหนา
นะอย่าทำมัน นะถ้ากระทืบลูกหนูนะกระทืบไอเบคอนดีกว่า
ขอโทษมา ไอเด็กเวร
ไม่ใช่เหรอ
นะกระทืบไอเบดีกว่า
ขอโทษ อนุญาตให้พูดพูด พูด ขอโทษ ขอโทษ
หนูบอกแล้วหนูขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่ทันแล้ว <laughs> ลืมบอกไว้ว่าขอโทษไม่ทันแล้ว <laughs> กูไม่ได้ต้องการให้มึงขอโทษ
ทำไมหนูเห็นน้องอยู่ตรงนี้อ่ะ ภาพไม่ตรงเหรอ เอ้า <laughs>
ไอ้ก้อนขามึงใหญ่มากเลยว่ะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อ่ะ ฮะ กูนึกว่าขา เขาถึงบอกว่าอะไรป่ะไอเบผู้ชายอ่ะเป็นช้างเท้าหน้าส่วนผู้หญิงอ่ะเป็นช้างแมมมอส ไอเบ
ครับนะ
มึงรักกูวะ
รักครับนะ
ไอ้ก้อนเปิดโหมดสกปรกใส่เบ อีกเอาอีกเอาอีก
ที่สุดไว้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ก็ เน้นด้วยเหี้ยดอกแรกมึงเน้นใส่กูด้วยเหี้ย